โจทย์ปัญหาเรื่องความน่าจะเป็นข้อที่ สิบห้า สร้างเลขสองหลักจากเลขโดด หนึ่ง สอง สาม โดยที่ไม่สามารถใช้เลขซ้ำกันได้ จะสร้างได้กี่จำนวน โจทย์ข้อนี้ก็ต่อเนื่องจากข้อที่ สิบสี่ เลยนะครับ ข้อที่ สิบสี่ เนี่ยเราใช้เลขซ้ำกันได้ แต่ข้อนี้คือไม่สามารถใช้เลขซ้ำกันได้นะครับ เราจะมาสร้างเลขสองหลักกันดูว่าจากเลข หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเมื่อห้ามใช้เลขซ้ำกันจะสร้างได้กี่จำนวนนะครับ สร้างได้กี่จำนวน โอเค ก็การสร้างเลขสองหลักนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันนะครับ เป็นหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เป็นเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อเนื่องกัน ต่อเนื่องกันนะครับ มีหลักสิบและก็หลักหน่วย แล้วก็จะใช้กฎการคูณได้นะครับ ใช้กฎการคูณได้ โอเค เราก็มาดูซิหลักสิบ เราเลือกจากหลักสิบก่อนนะครับ หลักด้านหน้า อ่า หลักสิบเนี่ย เราสามารถเลือกได้ทั้งหมด สาม ตัวเลยใช่ไหมครับ เราเลือกก่อนเลยนะครับ หลักสิบเนี่ย เลือกได้สามเลขเลย สามเลขเลยนะครับ เลือกได้สามเลขเลย ก็จะมีสามขั้นตอนในการเลือกนะครับ สามขั้นตอน อ่า เดี๋ยวคุณครูขอเขียนตรงนี้สั้นนิดนึง เดี๋ยวเราจะใช้พื้นที่นะครับ อ่า หลักสิบเนี่ยเลือกได้สามเลขนะครับ ก็จะเป็นสามขั้นตอนนะครับ สามขั้นตอน ส่วนหลักหน่วยเนี่ยเราใช้เลขซ้ำกันไม่ได้ใช่ไหม ไม่สามารถใช้ซ้ำกันได้ เพราะฉะนั้นในหลักหน่วยนะครับ ในหลักหน่วย เราจะเหลือเลขแค่เท่าไหร่ครับ เมื่อมีสามตัวใช้ไปแล้วในหลักสิบหนึ่งตัว ก็จะเหลือที่เลือกได้เท่าไหร่ครับ เหลือสองตัวเลขนะครับ เหลือสองเลขนะครับ ก็จะเป็นสองขั้นตอน อ่า ถ้าสมมุติว่าหลักสิบเราเลือกหนึ่งไปแล้วอะหลักหน่วยเราก็จะเหลือแค่สองกับสาม ก็คือหลักสิบเนี่ยเลือกสามได้สามตัว หลักหน่วยก็จะเลือกได้แค่สองตัว เพราะมันถูกเลือกไปในหลักสิบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีทั้งหมดนะครับ จำนวนวิธีทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดก็เลยเท่ากับสามคูณสองนะครับ เท่ากับหกวิธี หรือว่าหกจำนวนนั่นเองนะครับ หกวิธี โอเค เรามาดูกันว่าไอ้หกวิธีหรือหกจำนวนของเราเนี่ย มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่ะ ถ้าเราใช้หลักสิบนะครับ อ่า หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ อ่าเดี๋ยวครูดูซิจะพอไหม <laughs> ลองมาเขียนกันดูนะครับ ถ้าหลักสิบเป็นหนึ่งนะครับ ถ้าหลักสิบเป็นหนึ่ง หลักหน่วยต้องเป็นอะไรครับ เป็นหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับ หลักหน่วยก็ไม่สองก็ต้องสามจริงไหมครับ ถ้าหลักสิบเป็นหนึ่ง หลักหน่วยไม่สองก็สาม แล้วถ้าหลักสิบเป็น คุณครูขอเขียนตรงนี้นะครับ เป็นสองบ้างหลัก หลักสิบลองเป็นหนึ่งละ ได้สอง สาม หลักหน่วย หลักสิบเป็นสอง หลักหน่วยก็ต้องเป็นไม่หนึ่งก็สาม เพราะว่าห้ามใช้ซ้ำกัน ถูกไหมครับ ห้ามใช้ซ้ำกัน แล้วถ้าหลักสิบเป็นสามล่ะ หลักหน่วยก็จะได้เป็นไม่หนึ่งก็สอง ถูกไหมครับ ไม่หนึ่งก็สอง เพราะฉะนั้นเลขที่เกิดขึ้นนะครับ ที่เป็นเลขสองหลักนะครับ เลขสองหลักที่เกิดขึ้นก็จะเป็น สิบสอง สิบสาม ผลลัพธ์นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม สามสิบเอ็ด แล้วตัวสุดท้าย สามสิบสอง โอเค ครบหกจำนวนไหมครับ อ่า เดี๋ยวล่วง <laughs> ไม่เห็นข้างล่างนะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมครับ ได้หกจำนวนไม่ซ้ำกันนะครับ ไม่ซ้ำกัน แล้วเราใช้ตัวเลขไม่ซ้ำด้วยนะครับ แล้วก็มีหกรูปแบบด้วยกันนะครับ ก็ในตอนแรกข้อที่สิบสี่เนี่ย เราสร้างเลขสองหลักเหมือนกัน แต่ใช้เลขซ้ำได้ แต่กรณีนี้ห้ามใช้เลขซ้ำกัน ก็จะได้หกจำนวนแบบนี้นะครับ ไม่ยากจนเกินไปนะครับ นักเรียนได้ไอเดียได้มุมมองในการคิดโจทย์ต่างๆนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับโจทย์ปัญหาในห้องเรียนได้ เพื่อให้เกิดเป็นความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับ หากใครมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นการสร้างเลขอะไรหรือว่าเป็นเกี่ยวกับความน่าจะเป็นในประเด็นไหนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ